มาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่โกนใจ พี่ยกแก้วดื่มเหล้าก็ไม่สนุกมีแต่ลูกเป็นไฟต้องดังเป็นใบต้องดังเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พี่ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนี่นะไม่ก็สกินเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเรามาเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องดังเซ
อ๋อ ยังไง เออ
ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืออยู่ไปยิงสิเมียบนยิงยิงมาเมียบนยิงยิงงงงนอนวันนี้รถแห่เข้าไม่ได้นักร้องมาเต้นด้วยครับผม มาดูวิมมาชะชะโอ้โห โอ้โหสุดยอดคนมานัดฮะ
สวัสดีป้าจีดด้วยแล้วกันนะคะ
เออ ไม่อยากเอามาเลยแบบคุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พี่ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะไม่ก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยมาในงานที่ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาตรงดังเซ ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืออยู่ไปยิ่งเซ็งไม่บนยังเงี้ยไม่บนละยังเงี้ยง่วงนอน แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ขอบคุณเจ้าและเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะคะ
นะขอบคุณที่ติดต่อประสานงานน้องบีมมานะครับของขวัญเสียงดีของเรานะครับอาชุดนี้สามชาติสามชาติต้องบีมสารจัดไปจ้า
สนุกกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ดอกว่าและแฟนเก่าใครเอ้ยช่างมันเถอะมาอะไรละจะเธอแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้จ้าใครแค่แปลกใจดีไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีและใช้ตีกะละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจเอ้ยช่างมันเถอะมาอะไรละจะเธอแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่น้ำไหล ออกตา ช่วงนี้ใหญ่ตรงไหนใส่ตรงนั้นเลยแล้วกันนะคะ อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว สุดยอด เยอะเยอะ เชื่อ เยอะเยอะโอ้โหสุดยอด เสียงแห่แต่วงเพลงมงกองยาวบ้านนาบ้านเราเนี่ยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมาเสียงใครทักว่าได้ไปเจ้าไฟ เอ้ยช่างมันเถอะอะไรแล้วจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้มาบ้านเรา เอายังเหรอ ไม่ต้องไม่นอนไปอาศัยตีกันละบางอาสาชาดังแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เราเอ้ยช่างมันเถิดอะไรแล้วจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่น้ำไหล ออกตา
เอาช่วงนี้ให้มีสามชาติสามชาติกับเพลงช่วงนี้ป่ะ หิวหิวหิว
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากไปเลยต่อ ให้ลูกก็เมียเรียนหมอและลูกก็น้องก็ได้เป็นกำนัน อาต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น หนึ่งละผลิตภัณฑ์ละกับหนึ่งตำบลละคนบอกดีดี จะเข้าก็ไป เอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วรอวันมันโอวันโชคดีเอาโหแล้วก็ไทยแรงแรงแล้วมาถึงวันแต่งแล้วค่อยโหอีกทียังไง โห
หิวหิวหิว
หิวอะไร
หิวเข่า
โอ้ย
หิวน้ำป้าบอกหิวน้ำ เชอะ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 
ขอดูเอวด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะ ยิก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  จับมือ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 สุดยอดเอวดีจังเลย
ห้ารอบนะ
บ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลนั้นเรื่องความขยันของหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันและชวนร่วมบ้านกันและจะเอาหรือไม่
นึกว่าจะเล่นไพ่
ถ้าวันมา วันไหนในวัดในวา เอาละค่ะ สักสองเพลง โอ้ไว้ก่อนกันละรอวันมันโอ้วันโชคดี โอ้แล้วก็ได้แรงแรงมาถึงวันแต่งแล้วค่อยบอกอีกทีมา โอ้
เอาเฮ้
เฮ้เฮ้ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว
ฝากด้วยครับพวกเราทีมงานทีมรถแห่ชลบุรีรถแห่น้อยบอลลี่มิวสิกแล้วกันครับ
จ้า
นะฝากด้วยกันขอบคุณเรื่องสภาพนะครับ ไอ้สลองพี่
โอ้โหสุดยอด
ชะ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 
เฮ้ เฮ้เฮ้
อาเมียน้อยจ๋าเมียน้อยสามชาติช่วงนี้ยอมไปยอมไป ชะฮิฮิ เฮ้เฮ้ ชะชะ ยกไป ชะชะชะ อะไรจ๊ะ
เมียน้อย
ฮิฮิฮิ
ของเธอ ส่วนเขา
ชะชะ
มาได้ที่เธอสนใจและ
เฮ้เฮ้เฮ้
สนาน้องมีน้อยแต่ให้แต่รักตลอดมาที่ที่น้องคอยเป็นเมียมาตลอดเวลา
จะมีรักไปแต่ยังไม่ลืมรักกันไอ้คำว่ารักรักรักเอาเมียฉันนะหรือเปล่ารักรักกันได้คำคำนั้นก็มีซ้ำได้เป็นรักเธอเองไม่ลืมมีรักก็พี่จะไปไม่ได้
ก็
ชะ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 ยกไปมาฮิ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 ยกไป ชะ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 ยกไป
ของเธอ
เฮ้เฮ้เฮ้
ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
ยกไปชะชะฮิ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 
เอาเมาขี้เล่น
ชะชะชะโอ้โหห้ารอบห้ารอบเขาบอกห้ารอบมีรอบหนึ่ง ชะชะชะฮิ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  ชะชะชะ no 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 ลิ้นดีนะน้องสาวเนอะ ชะชะ
ของเธอเธอเธอส่วนเขา เธอตัวจริง
ตัวจริง
ส่วนเราแค่ตัวปลอม สุดท้ายก็ต้องยอม สนุกกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวไปช่วงนี้ครับผม มา โยกไปโยกไปช่วงนี้ จะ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  ให้น้องสาวเราพักคอสักนิดแล้วกันฮะ
อ๋อ
เมื่อวานใช้เสียงเยอะ
เออ
มามา เอายกแก้วขึ้นมามามาละสาดมันลงคอละดื่มไม่พอพอพอครับรักหวยแตกยกไปทีทีทีอายุก็เทเทเทคือจะเซเซเซทุกวันไม่แพ้เจอแต่คนไม่รักดีมา
เชื่อ ยังไง เออ
อภัยใจดีแต่ก็ยังมาหลอกไอ้ยาตรีดี ทะเลียจากไหน
เรียนเรียนเออ
เจ็บใจไว้ที่รักพังเจ็บใจจังละที่รักควายอกหักไว้แต่ไม่ตายมีอีกไหมดีดีส่งมา
เออเออ เชื่อ ยังไง
สะใจไว้ ได้ยังไงเจ็บไม่ไหวร้องไห้ อย่างนี้สักน้ำตา เพียวเพียว
เอออะไรเพียวเพียว เอาใหญ่ตรงไหนใส่ตรงนั้นเลยแล้วกันนะคะช่วงนี้นะจ๊ะขอฝากทีมงานรถแห่น้อยชลบุรีบิว บอลลี่มิวสิกไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงพอละดื่มไม่พอพอพอกับรักห่วยแตก
เออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เทเทเทยุกเทเทเท
เชื่อ
ยุกเซเซเซทุกวันไม่แบ่งเจอแต่คนไม่รักดี
เย้
ไม่ใช่ดีแต่ก็ยังมาหลอกอยากดีดี จะเรียนจากนายกไปวัยรุ่นเจ็บใจไว้ที่รักฟัง
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บใจจังละที่รักควายโอเคสักน้ำตา
เชื่อ
ชะชะเฮ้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  ต่อด้วยสลับกับบนบนวนแล้วก็ทีมรถแห่ชมรีแล้วกันครับผมนะฮะ ต่อด้วยวันนี้นะครับผมจะต้องดูน้องสาวน้องบีมนะฮะแล้วก็ผมบอลลี่ครับจัดรายการตัวเพลงดังช่องเจ็ดครับผม นะฮะมามาขอบคุณเจ้าภาพด้วยแล้วกันครับผม เจอแต่คนไม่รักดีมาเอาไปใจพี่โยกไปเอวมาเอวมาไอ้ยาตรีดี
โอ้โหสุดยอด
จะเลียจากไหน
เรียนเรียนเออ
ให้ไม่ชัดเจ็บใจไว้ที่รักฟัง
เออเออ
เจ็บใจจังละที่รักควายอกหักไว้แต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีส่งมา
ยังไง
สะใจไว้
เออ
ได้ยังไง จึงไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า
วางก่อนวางก่อนอ่า เร็วเก็บเร็วเร็ว เก็บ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  อ่ะเก็บเลยเก็บเลยครับ เก็บเลยครับ ทานเยอะลูกทานเยอะ เอานี่อันนี้ลูกเอาไม่ใช่
เชิญสนุกกับทีมงานรถแห่บอลลี่มิวสิกด้วยแล้วกันนะคะขอฝากทีมงานไว้ด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้นะจ๊ะ
เก็บเก็บเก็บลูกเก็บ เก็บเก็บลูกเก็บเอา เก็บเก็บเก็บ ย้ายอ่ะ โอ้โหได้เยอะเลย ได้ตะกร้าแล้ว โอ้ยลุกไม่ไหวลุกไม่ไหว เนี่ย
อันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณพี่เจ้าภาพนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมบอลลี่แล้วก็น้องบีมนะครับหมอขวัญนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะฮะ ที่เหรียญนะครับ